รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมเจาะเกาะติดโดย Nivea for Men Honda Civic Hybrid น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเจาะเกาะติดพบกันกับดิฉันทิชาสุทธิธรรมนะคะ ช่วงแรกของรายการของเราเกาะกู้ภัยก็ได้มีการนำเสนอมุมมองต่างๆ ผ่านหน่วยกู้ภัย ผ่านคนอาสากู้ภัยอันหลากหลายค่ะ แล้ววันนี้เราก็ยังคงเกาะติดอยู่กับภารกิจของอาสากู้ภัยท่านหนึ่ง ชีวิตเขาไม่ธรรมดานะคะ ชัดตลาดไทยกู้ภัยแห่งพระนครศรีอยุธยากับการเปิดใจ ว่าเบื้องหลังของการทำงานกู้ภัยของเขามีที่มาที่ไปอย่างไร หลังจากที่เขาคนนี้ต้องมีการทุ่มเงินกว่า ห้า ล้านบาท เพื่ออุทิศตนให้กับงานอาสากู้ภัย ติดตามจากคุณชนะชัยแก้วผางค่ะ เกาะกู้ภัยค่ะ
นี่คือช่วงเกาะกู้ภัยครับผมจะพาคุณผู้ชมมาเจาะชีวิตคนอาสาคนหนึ่งครับ พี่คนนี้ก็คือพี่ชัดตลาดไทยนะครับเริ่มแรกเดิมทีการมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยของพี่ชัด พี่ชัดมาเป็นอาสาสมัครกู้ภัยได้ยังไงครับ
เออเริ่มแรกผมก็สองปีฮะได้ก็ทำธุรกิจปกติอยู่แล้วก็คุยกับเพื่อนๆที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถหัวลากอยู่ด้วยกันว่าเรานั่งคุยกันเนี่ย เสียเวลาเปล่า เราเอาเวลามาช่วยสังคมดีไหมเราก็ส่วนมากคือเราอยากจะให้คืนสังคมบ้างคือคนที่มีเงินเนี่ย สบายแล้วเนี่ยอยากจะให้คืนช่วยเหลือสังคมบ้างก็เลยเข้ามา ศึกษาว่ามูลนิธิหรือหน่วยกู้ภัยอันไหนที่จะพอช่วยสังคมได้เราก็ มาสมัครเพราะเราจะทำเองโดยที่มาตั้ง ไม่ได้
เริ่มแรกเดิมทีเลยเนี่ย พี่ชัดเข้ามาในมูลนิธิเนี่ย เราทุ่มอะไรไปก่อนฮะ
ก็ซื้อตัดถ่างครับ
ซื้อเครื่องตัดถ่าง
ครับเพราะไปช่วยเหตุกับลูกข่าย ไปเจอเหตุแล้วเราไม่สามารถเอาเขาออกมาได้ทั้งทั้งที่ใจเราอยากเอาเขาออกมา
โทษทีนะฮะเครื่องตัดถ่างราคาเท่าไหร่ครับ
เออชุดแรกซื้อมาสามแสนหกครับ
สามแสนหก
ครับผม
นอกเหนือจากนั้นเรายังนำเงินของเราเนี่ย มาทุ่มให้กับการเป็นอาสาประชาชนเนี่ย อะไรอีกฮะ
ก็มีชุดประดาน้ำอีกฮะอีกสองชุดครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับ
ก็ สองชุดนี้ก็ซื้อมาแสนหนึ่ง
เคยไหมครับที่แบบ นำเงินส่วนตัวของตัวเองเนี่ย มาช่วยเหลือสังคมแบบนี้ แล้วตกต่ำกระทั่งไม่มีเงินเลย
เราโดนหักหลังนะฮะหมดเหลือกระทั่งบาทเดียว กำอยู่ในมือเราว่าจะรอดรอดหรือไม่รอดนะแล้วก็เราเคยเป็นนอไปอยู่ที่พิษณุโลก เคยไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ นอนเพื่อกลางกลางร่มในมุ้งอะฮะเคยแล้วเพราะฝนตกหนักมากเลยอยู่ในนั้นแล้วหลังคารั่วหมดเลยหลังคามุงจากไม้ไผ่นี่ผมเอาไม้ไม้ไผ่ที่เอามาผ่าแล้วตีฮะแล้วแบออกแล้วเป็นฝาผนัง เอามันมาเป็นเป็นบ้านผม
อยากให้ทางวิชาเนี่ยเชิญชวนผู้ที่มีจิตศรัทธาหรือว่าคนที่มีฐานะแล้ว อยากให้เขามาช่วยเหลือกลุ่มจิตอาสาภาคประชาชนกลุ่มใหญ่ของประเทศกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
คืออยากจะ ให้พวกที่มีรายได้สูงๆนะครับ เหลือเยอะๆเนี่ย มาช่วยบ้างคือท่านอย่าไปเก็บไว้ กินดอกเบี้ยเลยครับมาทำบุญตรงนี้ผมว่า ท่านลงมาทำแล้วท่านจะรู้ว่าความสุขมันเป็นยังไง
ก็ถือว่าเป็นอาสากู้ภัยที่มีชีวิตที่น่าสนใจน่าติดตามไม่น้อยเลยนะคะสำหรับเกาะกู้ภัยในตอนต่อไปอย่าพลาดเลยค่ะเพราะว่าเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามหน่วยกู้ภัยที่พิเศษมากๆอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งก็เป็นกู้ภัยประจำตำบลอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนั่นเองและก็สามารถแนะนำเพิ่มเติมมาได้เรื่อยๆเลยนะคะที่นี่ค่ะแจ้งเจาะเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม ซึ่งยังคงพร้อมเป็นหนึ่งสื่อกลางสะท้อนปัญหาสู่การแก้ไขค่ะ